ให้แบบใช้ทั้งสองลูก
ต้อง ใช่ครับมันจะ balance เข้าไปทั้งสองลูกเลย
ถ้าเราถอดออกมันก็จะโชว์อันเดียวใช่ไหมครับ
โชว์แค่เดียวใช่ครับ
อืม
สำหรับลูกค้าที่ใช้ระยะทางไม่ไกลมากประมาณ 40-50 กิโลก็ขออนุญาตแนะนำใช้ทีละ
อืม
1 ก้อนก็ได้ครับสะดวกดี
แล้วจุดเด่นในเรื่องฟังก์ชันอะไรต่างๆเป็นไงบ้างครับคันนี้
ตัวนี้ระบบเบรกเป็น CBS อยู่แล้วครับแล้วก็แต่ว่าด้วยรูปโฉมของน้องเขาอะ
อ๋อ ครับ
จะออกแบบสไตล์คลาสสิก
ครับ
ซึ่งลูกค้าตอบรับตัวนี้เยอะมากลูกค้าให้การตอบรับแล้วก็วัยรุ่นช่วงรุ่นเนี่ยเขาจะช
อืมอืมอืม ครับ
อบด้วยรูปทรงด้วยแรงบิดแรง torque แล้วก็สเปคของตัวเขาเนี่ยมันก็
อืมได้ครับได้
ถ้าเทียบกับท้องตลาดตัวนี้จะน่าใช้ราคาก็จะไม่แรง
ราคาถ้าเทียบกันได้เนาะก็เราจะเห็นว่าเบาลงกว่า
สามารถ แต่ จับต้องได้ใช่ครับ
ใช่ราคาก็จะเบากว่าในท้องในยี่ห้ออื่นๆด้านไฟก็จะเป็น LED เนาะด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ
LED ครับ มีไฟ ความหมากก็มีให้มาด้วยเป็น LED
เลี้ยวเนาะ
สูงต่ำ